เรียบร้อยค่ะนี่ค่ะ พะแนง ดูค่ะว้าว ว้าวว้าว โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำพะแนงหมูนี่ค่ะ หมู เกือบสองโล แกงพะแนงแม่พลอย กะทิ หนึ่งกระป๋อง มันหมดเดี๋ยวให้เขาซื้อมาเพิ่มอีก มาค่ะเรามาเริ่มทำกัน อ้อ เปิดไฟให้ร้อนนิดนึง นี่นะคะนี่ ทำไปแล้วครั้งหนึ่ง กล่องนี้ นะคะเดี๋ยวอันนี้ขึ้นนิดนึง โอเค นี่ค่ะ ใส่ เคี่ยวกะทิก่อนนะคะเคี่ยวกะทิก่อน เคี่ยวให้มันก่อนเนาะแป๊บนึง ใส่หนึ่งช้อนเลยนี่ดูสิ นี่ก้อนเบิ่มเลย เราเคี่ยวกะทิก่อนนะ เคี่ยวกะทิให้ น้ำตาลจะทำจะเคี่ยวให้ พริกแกงหอมด้วยค่ะ พอเคี่ยว ได้ที่แล้วเนาะก็ใส่นี่ค่ะเลย หมู เกือบสองโลเลยนะคะ ใส่คนอร์ สองช้อนชา กะทิจะข้นมากเพราะว่ามันหน้าหนาว ข้นครักเลยค่ะ มันมันมากเลยค่ะ กะทิมันกะทิมันหน้าหนาว ใส่น้ำร้อนเข้าไปนิดนึง นี่เลย เดี๋ยวเราจะใส่อีก กระป๋องหนึ่งตอนสุดท้ายนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว เคี่ยวไว้สัก ยี่สิบนาทีนะคะ น้ำคลุกคลิกค่ะ โอเคค่ะ สิบนาทีผ่านไปค่ะ แต่เราจะเคี่ยวต่ออีกนะคะ เปิดไฟ อ่อนๆ เปิดไฟอ่อนๆไว้เนาะ โอเคค่ะ แล้วตุ๋นกันต่อไป เดี๋ยวมาดูอีกทีนะคะ นี่ค่ะ หลังบ้านเราก็มี ใบมะกรูด แล้วก็โหระพา เดี๋ยวมาหั่นใบมะกรูดกับเด็ดโหระพาก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อค่ะ นี่ค่ะ นี่ ใบมะกรูด อันนี้ก็ ใบโหระพา นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ดูนะคะดูนี่เลย เดี๋ยวขอชิมก่อนนะ อืม ต้องหวานนิดนึง มันไม่ค่อยหวาน ขอใส่น้ำตาลอีกค่ะ ใส่ ใส่น้ำตาลก้อนดีกว่า ใส่น้ำตาลนี้ หนึ่งก้อน สองก้อนนะคะ เพราะว่าพะแนงมันต้องออกรสหวานๆเนาะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนสุดท้ายนะคะ เคี่ยวอีกสัก ห้านาทีค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้ว ใส่ โหระพาเข้าไป แล้วก็ นี่เลย เรียบร้อยค่ะ และแล้วเราก็ทำพะแนงเสร็จแล้ว ดูค่ะดู น่าทานไหมคะ คลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์ กดให้กำลังใจช่องมาดามออสซี่ ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย